แล้วครับสวัสดีครับพบกับ ford gamer นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกับบ้านหน้างูงู หลังงูงูอยู่หลังหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ผม รู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากครับ ที่ว่าทำไปแล้วมันรู้สึก เสียใจมากเลยครับ นี่นะครับ ใครเปิดไฟแป๊บ นี่นะครับ นี่คือผลงานของผมที่ทำไว้นะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่คือผลงานของผมที่ทำไว้นะครับ ซึ่งมันน่าละอายใจมากเลย นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยประตูเนี่ยเนี่ยนะครับ เป็นรูโหว่เลยนะครับ ก็ รู้สึกน่าสมเพชมากนะครับ แบบมันมันน่าจะด่าตัวเองอ่ะ เออ นะครับ ไม่ต้องไปโทษใครนะครับ โทษตัวเองดีกว่านะครับ นี่ให้ดูประตูอีกครั้ง กับ คลิป กับประตู แสนทุเรศมาก นี่นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ